สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ หรือจะส่งของขวัญส่งดาว ให้กับแม่หมอในช่องทางต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้กันบ้างนะ ในเดือนเมษายนนี้ของชาวลัคนาและราศีกรกฎนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาใบแรกนะคะ เป็น The Magician นะ ใบที่สองเป็น The Justice นะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกรกฎนะ เรื่องราวดีๆในเรื่องการงานนะคะ จะเข้ามาเยอะมากนะ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีกรกฎเนี่ยบอกได้ว่า ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ และได้ใช้ฝีมือความสามารถของคุณนะคะ แสดงออกมาได้อย่างเต็มที่นะ ให้กับผู้คนได้พบเห็นนั่นเองนะคะ เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจในการ เซ็นเอกสารต่างๆนะคะ ให้ดีๆนะ เพราะว่า The Justice มาต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะ ในเอกสารเกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆก่อนเซ็นดูให้ดีๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์หรือความใจร้อนนะ วู่วาม เซ็นลงไปเลยโดยที่ยังไม่ทันได้อ่าน เดี๋ยวมันจะมีผลผูกมัดกับคุณมาได้ในอนาคตนะคะ หากคิดที่จะสร้างบ้านกู้เงินนะคะ ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยจะได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ ไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกรกฎเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ก็บอกได้ว่าเดือนนี้ทำงานหนัก มากๆนะคะ มาคู่กับแปดไม้เท้าเนี่ย งานมีการพัฒนารวดเร็วมากขึ้นนะคะ ท่านไหนคิดที่จะขยับขยายร้านโครงการของร้านต่างๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกพอมี Justice มานะ ดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีข้อความหรืออะไรที่มันตุกติกกับคุณหรือเปล่านะคะ ยิ่งถ้าคุณมีหุ้นส่วนนะ ลงมือลงทุนร่วมกันกับผู้อื่นแล้วด้วยแล้วก็ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอะไรกับใครนะคะ ดูให้ดีๆก่อนนะ ในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าดาวพุธจะถอยหลังนะคะ ในช่วงประมาณ ปลายเดือนเมษายนนะคะ คือตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนไปนะคะ โดยระยะเวลาการถอยหลังเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องผิดพลาดเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาการสื่อสารต่างๆของชาวลัคนาและราศีกรกฎต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ โอกาสต่างๆมามากมายนะคะ แล้วตัวคุณก็ยังขยันด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้ามาอีกเนี่ย คุณต้องมีการใช้ความนุ่มนวลน่ารักอ่อนหวานนะคะ การเจรจาที่สุภาพอ่อนน้อมนะ ช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาและราศีกรกฎบางทีคุณต้องการความ perfect มากเกินไปจนไม่ได้รับฟังเสียงของผู้อื่นนะคะ และมีการแสดงออกที่บางอย่างเป็นการแข็งก้าวนะ ห้ามไม้เท้านะคะ มาคู่กับเด็กดาบนะ ก็บอกได้ว่าช่วงระยะเวลาอารมณ์ความใจร้อนวู่วามต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดปัญหาได้เนาะ อย่าเอาแต่ใจนะคะ เพราะว่าชาวลัคนาและราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวจันทร์ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ บางทีคุณไวกว่าคนอื่น ยึดอารมณ์เป็นที่ตั้งมากกว่าคนอื่น ดังนั้นแล้วดูให้ดีๆนะคะไพ่สี่ดาบมาก็บอกได้ว่าต้องพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็ต้องทำอะไรช้าๆใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะ มีสติรอบคอบนะคะ King of Pentacles มาคุณต้องรวบรวมข้อมูลให้ดีก่อนนะ แล้วการทำงานของคุณถึงจะราบรื่นได้ดีมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่งานเนี่ยมีการทำเยอะแยะมากมายนะคะ และยิ่งงานเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ การแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ นอนพักผ่อนไม่ค่อยพอ ความเครียดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใจเย็นๆ หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ และมีไพ่ Nine of Pentacles มา ถ้าคิดที่จะทำเกี่ยวข้องกับอสังหา งานอสังหา งานเกี่ยวข้องกับบัญชีการเงินต่างๆ ในเดือนนี้เนี่ย งานคุณจะเยอะมาก งานคุณจะดีมากนะคะ อยากเป็นนายหน้าค้าที่ดินบอกได้เลยว่าทำได้นะ ปรึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะ หรือผู้ชายนะ ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณ หรือคนที่คุณนับถือนะคะ เจ้านายของคุณก็ได้นะ บอกได้เลยว่าเขาจะช่วยให้คุณเนี่ย เห็นหนทางการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้ดื่มน้ำให้เยอะๆ คุณจะได้ใจเย็นๆ อากาศร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าร้อนตามอากาศ เดี๋ยวจะเสียโอกาสต่างๆนะคะ เดือนนี้มีโอกาสนะที่จะพัฒนาตำแหน่งขึ้นมานะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสามารถของคุณเพิ่มขึ้น ขยับขาขายขาขาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วสติสำคัญมากๆนะคะ อย่าตกปากรับคำใครง่ายๆนะ ชาวลัคนาและราศีกรกฎแม่หมอเตือนด้วยความหวังดี บางทีพอคุณตกปากรับคำไปแล้วเนี่ย คำพูดเป็นนายคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะถูกการผูกมัดนะ ต่อมานะคะในเรื่องการเงินก็บอกได้ว่ามีทั้งแปดเหรียญมานะทำงานไม่ได้พักเงินก็มานะคะ King of Pentacles มา Nine of Pentacles มา เนี่ยเดือนนี้ทำไมคุณจะไม่มีเงินมาเนี่ยมาแบบปุ๊บปั๊บทันใจด้วย แต่ถามว่าคุณจะได้มีเวลาไปใช้ไหมก่อนเพราะว่าคุณทำงานเหนื่อยทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหวยออกว่า ไปดูแลสุขภาพของคุณซะนี่ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณต้อง work life balance ให้ดีนะคะ ไม่อยากให้คุณป่วยนะอย่างที่บอกอยากกู้เงินทำอะไรจะกู้ได้สำเร็จนะคะ Justice มาสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีขยับขยายเกี่ยวข้องกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ นะทักษะการทำงานลงทุนธุรกิจต่างๆทำได้นะคะเมื่อได้เงินก้อนมาแล้วก็อย่าลืม แบ่ง จัดสรรปันส่วนให้รอบคอบนะคะชาวลัคนาและราศีกรกฎนะถ้าท่านไหนอยากจะทำงานโรงแรมนะก็ ขยับขยายที่พักโรงแรมงานดูแลผู้ป่วยต่างๆก็มีขอบเขตตัวเองให้ดีเนาะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีจริงแต่อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะถังแตกอะพอถึงเวลาที่ ดาวที่เอื้ออำนวยดีๆหรือว่าโอกาสต่างๆที่เข้ามาดีๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณกลายเป็นว่า เห็นช่องทางรายได้ที่รั่วไหลไปได้เนาะรายได้รายได้มาดีรายจ่ายออกมาแบบไม่ได้ต้องการให้จะจ่ายมันเป็นเรื่องที่คนอื่นมาจุกจิกกวนใจกับคุณน่ะ นะคะทำให้คุณสูญเสียรายได้นะคะเงินของคุณออกไปได้โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะ หากท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้นะคะแม่หมอแนะนำนะหนึ่งบูชาพระพิฆเนศ นะคะบูชาพระพิฆเนศนะสองนะคะองค์ที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายต่างๆนะคะท่านเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะอ่า องค์ที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมก็ องค์เทพเจ้ากวนอู นะคะองค์เทพเจ้ากวนอูองค์พระบิดาเกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆนะคนที่เป็น ด้านเกี่ยวกับผู้พิพากษานะ ก็ลองไปขอดูนะคะเดือนนี้ไม่แนะนำให้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการผิดกฎหมายนะ งานเทาๆต่างๆระมัดระวังถูกจับได้นะคะจะติดมาทำทุกอย่างบน พื้นฐานความถูกต้องการตรงไปตรงมาและความมีกฎระเบียบจะทำให้คุณปลอดภัยนะชาวลัคนาและราศีกรกฎทั้งหลายคะ บริหาร ตัวเองให้ดีๆเนาะ จัด หน้าบ้านนะคะถ้าไฟส่องหรือมีไฟเลี่ยมดีแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็บริจาคนะคะเกี่ยวข้องกับที่นอนการ พัฒนาความรู้ต่างๆให้กับ เด็กหรือคนที่เขาด้อยโอกาสในการศึกษาอย่างเช่นการเรียนกศนหรือ ผู้ที่ต้องใช้การศึกษาทางไกลนะคะ เด็กในถิ่นทุรกันดารต่างๆเนี่ยทำได้นะคะ และกลางบ้านเนาะก็เคลียร์ของให้เรียบร้อยหน่อยนะคะ ในบ้านก็ห้องน้ำนะคะ บริหารจัดการให้ดีๆ เคลียร์ให้มันโล่งๆโปร่งสบายนะคะ แล้วเงินของคุณจะเข้ามาได้ดีมากๆเลยเนาะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้ นะคะ ก็ ระมัดระวังเรื่องการ หัวกระแทกแขนกระแทกนะคะ จากการซุ่มซ่ามของคุณโดยการที่คุณเดินโดยที่ ไม่ดูนะ ถ้าคุณขับรถก็ระวังเรื่องการหลับในเอาไว้ด้วยนะ ชาวลัคนาและราศีกรกฎ เพราะว่าคุณทำงานหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน ไพ่สี่ดาบมาเหมือนกับชาวลัคนาและราศี พฤษภ เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ต้อง พักผ่อนกันทั้งคู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของทั้งสองราศี นะคะ หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาเยอะมากมายเนาะ มันก็เลยทำให้แบบ การพักผ่อนน้อยเนี่ยคิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับ นะคะ ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้นะเนี่ย การปวดเนื้อเมื่อยตัว นะคะ จากการทำงานท่าเดิมนานๆนะ ก็แก้ไขหน่อยนะคะเนี่ยแขนกระทงกระแทกนะคะ อย่าเข้าไปห้ามทับ คนที่เขากำลังมีปัญหากัน เนาะ เดี๋ยวคุณจะโดนลูกหลงเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่เขามีเหตุการณ์ชุลมุนกันอยู่ก็ขอให้เรียกคนอื่นเข้ามาเคลียร์ คุณไม่ควรเข้าไปเคลียร์เอง เดี๋ยวคุณจะบาดเจ็บนะคะ โดยเฉพาะช่วงเกี่ยวข้องกับแขนทางฝั่ง ข้างซ้ายเนาะ แล้วก็สภาพช่องท้องเกี่ยวกับลำไส้นะคะ ดูให้ดีๆนะ ในเดือนนี้ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยดื่มน้ำเท่าไหร่เลยนะ อ่า ไหนดูสิ มีอะไรที่จะต้องระวังอีก นะคะ ยังไม่เห็นมีนะ โชคในเดือนนี้ของคุณจะเป็นในเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หมั่นบริหารจัดการให้ดีๆนะ โอกาสต่างๆเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องความรักชาวลัคนาและราศีกรกฎที่เป็นโสดนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาและราศีกรกฎแทบจะไม่สนใจในเรื่องความรักเลยนะ เพราะว่าคุณมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาความสามารถสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะ ในเรื่องงานในอนาคต ต่างๆของคุณมากกว่า เนาะถามว่ามีการคิดไหมก็มีการคิดแหละ แต่รู้สึกได้ว่าความก้าวหน้าของชีวิตเนี่ยทำงาน เก็บเงินฉันอยู่คนเดียวสวยๆสดหล่อๆฉันก็มีความสุขได้นะคะ ตอนนี้คือเงินสำคัญ ความมั่นคงในชีวิตสำคัญ คุณภาพชีวิตตัวเองสำคัญนะเนี่ย เก้าเหรียญมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่คุณตัดสินใจว่าจะไปพัฒนาในเรื่องงานมากกว่านะคะ คนเข้ามาเนี่ยก็มาแบบหลากหลายเนาะมีตั้งแต่เด็กเข้ามาจน คนที่มีความสามารถมีทักษะ อายุได้ไล่กันนะคะ และคนที่เป็นคนที่มีอายุแก่กว่า เนาะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนที่ มี power มากกว่าคุณนะคะ เข้ามาเยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งคนคนนี้จะเป็นคนในเครื่องแบบเป็นข้าราชการก็เข้ามาได้เช่นกัน คุณจะไปเจอจากการที่คุณออกไปออกงาน นะ ไปออกงานไปติดต่องานต่างๆนะ ชาวลัคนาและราศีกรกฎคุณจะได้เจอแบบปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วแลกไลน์กันคุยกันอยู่ดีๆก็หันมาชอบกันแบบนี้นะ คนโสด เพราะฉะนั้นแล้ว ค่อยๆตัดสินใจไปค่ะ คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน อนาคตพัฒนาหรือไม่พัฒนาอยู่ที่ตัวคุณเลือกเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เช่นเดียวกับคนโสดนะคะ ก็คือสนใจในเรื่องความสำเร็จในชีวิต ความมั่นคงในชีวิตของคุณมากกว่าที่จะมาสนใจในเรื่องความรักถึงแม้จะมีการคิดบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่า ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเหมาะสมสำหรับตัวคุณในการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมานั่นเองเนาะเนี่ยยังมีความขัดแย้งในใจอยู่นะคะ มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมาสนใจอีกเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยยังพักในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ก่อน เนาะ ต่อมาชาวลัคนาและราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ คน ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ มีโอกาสนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณขึ้นมานะ ถึงขั้นขอมั่นหมายแต่งงานนะคะ มีเรื่องการอยู่ดีๆจูงมือกันนะคะ ไปเซ็น ไปเซ็นทะเบียนสมรสเลยอะ่ะ เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดงานงานยุ่งนู่นนี่นั่นอ่ะไม่สนใจแล้วไม่จัดงานแล้วตัดสินใจแต่งเลยแต่งก็จดทะเบียนสมรสเลยแบบนี้ปุ๊บปั๊บ นะคะ ให้มีหลักฐานอะไรขึ้นมาเฉยเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอบอกไว้ก่อนว่าอย่าพึ่งใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะมีผลระยะยาวนะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจเซ็นจดหมายขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย ทรัพย์สินต่างๆของคุณเนี่ยมันจะต้องไปหารสองแล้วนะ อืมเพราะฉะนั้นคิดให้รอบคอบ นะคะว่า จำเป็นต้องมีไหมต้องรีบแต่งในตอนนี้ไหมหรืออย่างไรนะคะหลายๆอย่างมันถึงจะทำให้คุณเนี่ย พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาได้ดีมากกว่าแล้วก็มีความมั่นคงที่มากขึ้นอย่าใช้อารมณ์ความวู่วามต่างๆนะ สี่ดาบมาเนี่ย ช้าๆนะคะช้าๆอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆก่อน นะนอนพักก่อนไปนอนพักแล้วคุณจะได้มีสติมีความคิดว่า ฉันจะเอายังไงกับเรื่องความรักต่อไปดี นะคะส่วนคนที่ แต่งงานกันแล้วนะคะระวังการทำงานมากเกินไปนะจนไม่ได้มีเวลาใส่ใจความความรักนะคะคนรักของคุณนะทำให้เกิดมีปากมีเสียงทะเลาะกันได้นะคะดังนั้นแล้วนะขอให้นะช่วงเวลาวันหยุดนะคะก็ วางแผนที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปเที่ยวด้วยกันไปทำอะไรร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะคะดูหนังฟังเพลงจากที่คุณไม่เคยไปด้วยกันเลยคุณก็ไปด้วยกันสักหน่อยแบบนี้นะออกไปเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือ อยู่ ใกล้ๆรำลึกความหลังกันบ้างเนาะ ทำให้คุณได้สร้างโมเมนต์ดีๆความทรงจำดีๆร่วมกันจะดีกว่านะคะระวังการใช้อารมณ์อย่างเดียวนะ แล้วก็ การห่างเหินที่ไม่ค่อยคุยกันนะคะไม่ค่อยชมกันเท่าไหร่นะ จนทำให้ต่างฝ่ายต่างน้อยใจได้นะคะ ดูแลกันให้ดีๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวคุณ นะเจ้าที่ที่บ้านหรือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวคุณนะ ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกรกฎ ในเดือนนี้บ้าง นะคะ ใบแรกนะ หิว เอ๊ะชาวลัคนาและราศีกรกฎ คุณไม่ค่อยกินข้าวหรือเปล่า กล้วยอ่าทำมาค้าขึ้นเลยนะคะ ช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะและใบสุดท้ายนะคะทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็บอกได้ว่าช่วงนี้นะคะถ้าคุณได้ ทำบุญนะก็ขอให้อุทิศผลบุญผลกุศลให้กับ อ่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรของคุณหน่อยนะคะแล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คน ที่คุณอยากจะทำบุญให้นะต่างๆเนาะในเดือนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อไหว้พระพิฆเนศหรือทำบุญทำกุศลต่างๆแม้กระทั่งอยู่บ้านสวดมนต์นะคะอุทิศผลบุญผลกุศลให้เขาหน่อย นะให้เทวดาประจำตัวคุณด้วยก็ได้นะคะก็จะช่วยทำให้คุณอ่ะ ได้สร้างโอกาสที่ดีทำมาค้าขึ้นนะ ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าคุณไม่ค่อยกินข้าวให้ตรงเวลานะชาวลัคนาและราศีกรกฎคะทำอะไรอย่างที่บอกว่าให้เลือกในทางที่ดีทางที่ถูกอยู่บนพื้นฐาน ความถูกต้องนะแล้วเงินของคุณจะดีสิ่งที่คุณตัดสินใจทุกอย่างจะดีและมั่งคั่งอย่างยั่งยืน นะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นางฟ้าผู้พิทักษ์เทวดาผู้พิทักษ์ นะคะที่ ประจำตัวชาวลัคนาและราศีกรกฎนะ ต้องการแนะนำ และบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกรกฎในเดือนนี้กันบ้างนะ ใบแรกนะคะ Reward yourself นะให้รางวัลตัวคุณเองบ้างนะชมตัวเองบ้างหลายๆอย่างทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วนะคะอย่าลืมซื้อของรางวัลให้ตัวเองสักชิ้นหนึ่งนะทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือสิ่งที่คุณได้ทำ แล้วประสบความสำเร็จมานี้นะคะคุณภูมิใจ คุณดีใจคุณเก่งคุณ มีกำลังกายมีกำลังใจจากการที่ได้ ผลงานตรงนี้มาของรางวัลชิ้นนี้มานะมันจะช่วยผลักดันให้คุณดีขึ้นนะคะและใบต่อมา relationship นะคะเดือนนี้เนี่ยบอกได้ว่าความสัมพันธ์ connection ต่างๆเนี่ยสำคัญ นะสร้าง connection หน่อยนะคะ คุณจะทำงานคนเดียวไม่ได้นะทำงานทำเป็นหมู่คณะ การสร้าง connection ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อง ความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้า ความสัมพันธ์ที่ดีกับนายจ้างนะคะ เจ้านายนะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเนี่ย เขาจะยิ่งสร้างโอกาสให้คุณได้ดีนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ opportunity to forgive นะคะ ให้อภัยเรื่องราวที่ผ่านมาได้แล้วนะ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยอดีตที่มันไม่ดี ที่เลวร้ายนะตัวอันที่จะทำให้คุณเนี่ย จมดิ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆ ทำให้คุณรู้สึกขัดแย้ง ทำให้คุณรู้สึกโมโหอารมณ์ขุ่นเคืองนะคะ ต่างๆ ทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆ ในอนาคตที่กำลังเข้ามานี้นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องให้อภัยเพื่อที่จะได้รับเรื่องราวดีๆต่างๆ เข้ามานั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย หรือส่งของขวัญส่งดาวนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะ ขอให้ชาวลัคนาและราศีกรกฎนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ มีอารมณ์ที่มั่นคงนะคะ มีช่องทางดีๆ มีโอกาสดีๆ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณตัดสินใจเดินบนทางที่ถูกต้องและประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ